ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
ถ้าเราพูดถึงนะครับเลขเบอร์มงคลนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลเนี่ยเราหลายๆคนก็จะนึกไปถึงหลายๆเลขด้วยกัน อาจจะเป็นตองเก้า นะครับอาจจะเป็นเจ็ดแปดเก้าที่หลายๆคนชอบ นะครับหรืออาจจะเป็นพวกเลขที่เป็นเลขฝ่ายสุภเคราะห์ก็จะมีพวกเลขห้าเลขสองเลขหกอะไรพวกนี้แหละครับ ซินแสหมิงอยากจะบอกให้ฟังแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วความเป็นมงคลของเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลเนี่ยมันเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบ โดยส่วนตัวของผมเองนั้นเวลาผมเลือกเลขมงคลให้กับใครผมก็จะเลือกเอาเลขที่เป็นเลขมงคลแล้วก็ละเอียดลงไปกว่านั้นอีกคือผมจะเอาวันเดือนปีเกิดของคนที่ใช้เนี่ยมาคำนวณดู ว่าในดวงของเขาเนี่ยเลขใดมันเด่นหรือเขาต้องการเลขใดเข้าไปเสริมเพราะว่าในวันเดือนปีเกิดของคนเราเนี่ยมันอ้างอิงจากดาว นะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารซึ่งก็หมายถึงเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ดาวพุธเลขห้าดาวพฤหัสเลขหกดาวศุกร์เลขเจ็ดดาวเสาร์เลขแปดดาวราหูเลขเก้าดาวเกตเลขศูนย์ดาวมฤตยู ซึ่ง เลขตรงนี้กับดาวตรงนี้เนี่ยนะครับจากที่ซินแสหมิงใช้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันในแง่ของเลขศาสตร์ซึ่งมันมีความเป็นมามาช้านานนั่นแหละผมจึงใช้แบบนี้มาโดยตลอดแล้วก็ส่งผลดีมากๆกับคนที่เลือกเลขมงคลไปใช้ให้เหมาะสมกับตัวของคุณเอง นะครับ จึงเป็นที่มาของเลขมงคลที่มีเพิ่มเติมจากที่คุณคาดคิดไว้อีกใครจะรู้นะครับว่าหลายๆคนเนี่ยไปใช้เลขสองสี่ไปใช้เลขสี่สองไปใช้สองสองสี่สี่ดีมาก นะครับเป็นเลขดาวจันทร์กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่มิตรอยู่แล้ว หรือบางคนนะครับรู้สึกว่าความรักแม่งส้นตึกคบกับใครแล้วมันมีแต่ไม่แฮปปี้ก็ไปใช้หกสามอย่างเงี้ยครับก็ดี เออหรือหกหกสาม สามหกหกแบบเนี้ยก็ดี อ่านะครับหรือบางคนไปใช้พวกเลขหกหกหก ห้าห้าเก้าอย่างหกหกหกพวกนี้ก็เลขเกี่ยวเรื่องของ เอ่อความสุขความสำเร็จเรื่องของเสน่ห์เรื่องของความรัก เรื่องของความบันเทิงเนี่ยมันใช้ได้หมดเลย หรือในทางกลับกันในทางกลับกันเลขบางอย่างที่หลายคนมองข้าม นะครับหลายคนมองข้ามไปนะครับเช่นเลขพวกสี่ ห้า ห้า สี่อ้าวพวกนี้ก็เป็นเลขที่ดีมากเกี่ยวข้องกับเรื่องของสติปัญญาพูดเป็นเงินพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองไอ้สองสี่สี่สองนี่ก็พูดเป็นเงินเป็นทอง นะครับหรือบางคนที่ชอบเสี่ยงชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหุ้น โชคลาภแบบเรียกว่าเอ่อการเสี่ยงเสี่ยงเนี่ยไอ้พวกเจ็ด แปด เก้าที่คุณชอบนั่นแหละหรือแปด เก้าพวกนี้ก็ใช้ได้ เนี่ยครับที่มาของเรื่องของเลขมงคลที่ผมแนะนำให้กับทุกคนเอาไปใช้โดยผมก็อย่างที่บอกว่าผมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอ้างอิงจากเรื่องของเลขศาสตร์ที่อ้างอิงจากเรื่องของการโคจรของดวงดาวซึ่งคำนวณจากวันเดือนปีเกิดผู้ใช้เป็นสำคัญคือเลขมงคลน่ะมงคลอยู่แล้วแต่ให้มงคลยิ่งกว่านั้นอีกคือจะคำนวณวันเดือนปีเกิดร่วมเข้าไปด้วยเพื่อให้คุณได้ใช้เลขมงคลอย่างแท้จริงฉะนั้นไอ้เลขที่ผมได้เอ่ยๆไปตรงนี้นะ <laughs> ไปลองหามาใช้กันดูก็ได้เฮงแน่นอนโชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล